แต่งเต็มมาแล้วครับสำหรับ Forza คันนี้บอกเลยว่าเฉพาะน็อตไทเทเนียมก็หลายหมื่นแล้วนะครับผมคันนี้มาดูกันว่าได้อะไรไปบ้างอ่ะตั้งแต่ชุดหน้าก่อนนะครับผมมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับผมขาจับชิวน็อตไทเทเนียมครบเลยนะครับผมมีปีกกระจกเป็นคาร์บอน Kevlar ให้ด้วยนะบอกเลยว่าน็อตไทเทเนียมเต็มมากๆนะไม่ว่าจะเป็นแถวคอนโซลกลางนะครับผมและตัวนี้เป็นตัว Forza สามห้าศูนย์ อาร์ เอส ด้วยนะครับเรียกว่ารถซิงค์นั่นเองสำหรับคันนี้ก็จะมีปิดท้ายนะครับเป็นคาร์บอนนะครับผมมีปิดกันตกพร้อมกับน็อตไทเทเนียมนะฮะคันนี้ก็โช้คจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับผมท่อแต่งทรงอาคาคอสีไทเทเนียมแบบนี้เลยนะฮะชุดสีโดยรวมสวยครับเป็นสีเทานะครับผมนี่เทาแบบตัดกันกับสีน้ำเงินบอกเลยว่าจัดทรงมาครบๆนะฮะจานดิสหน้าหรือว่าน็อตล้อนะครับก็เป็นไทเทเนียมทั้งหมดนะครับผมเครื่องก็ไล่มาเป็นไทเทเนียมทั้งหมดนะแล้วก็มีสวิงอาร์มกัดลายเรียบร้อยเอาง่ายๆคันนี้ซื้อไปไม่ต้องแต่งอะไรเลยเพราะว่าทรงให้ครบๆแล้วจัดไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับออกรถเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทผ่อนเบาๆอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย บาท สี่สิบแปด งวดนะเครดิตดีผ่อน หกสิบ งวดได้นะครับผมปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสาม ตัวรถซิงค์สนใจติดต่อผมได้ที่เพจร้าน khonkaensuperbike สำนักงานใหญ่โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง สอง สาม เจ็ด หก เบอร์โทรร้าน ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง บัญชีร้าน khonkaensuperbike กรุงไทยข้างล่างนี้บัญชีเดียวเท่านั้นสำหรับท่านใดที่หา Forza สามห้าศูนย์นะครับผมที่แบบว่าแต่งแน่นๆแบบนี้นะครับอย่าพลาดคันนี้นะหาอยู่จัดไปก่อนจะปิดคลิปฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักนิดลืมบอกว่าเลขไมล์แค่ สามพันเก้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม ฟังเสียงแล้วถูกใจใช่ไหมครับจัดไปไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ